บมีทุกคนนะครับ วันนี้พี่บารอนนะครับมากับคุณแม่นิวแล้วก็ เจ๊คุณมณีนะครับ เจ๊มณีของเรานะครับ วันนี้มาถ่ายแฟชั่นเซ็ตนะครับเป็นสายจูงนะครับ เบื้องหลังภาพจะน่ารักยังไงเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะครับ เรามาอยู่กันที่ห้าง Central Festival Eastfield นะครับ วันนี้จะมาเก็บตกบรรยากาศการถ่ายเบื้องหลังนะครับ เป็นแฟชั่นเซ็ตนะครับ สายจูงของแบรนด์ คุณมณีนะครับผม